สวัสดีอีกครั้งครับท่านตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงพระธาตุแช่แห้ง นะครับเป็น พระธาตุประจำ จังหวัด น่าน แต่เป็นของคนเกิดปีเถาะ เนาะ นี่ไงมีรูปกระต่ายให้ นะครับน่านนะสิเนี่ยเขาไม่เขียนเลย อยู่นี่นะพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงน่านนะสิเออจริงๆลายจริงๆมี อะไรนะ มีเปิดทำนองเสียงอีสานแล้ว อืม อืมพอกันแล้วมาเจอ มีงานพอดี เอานี่ พระอุโบสถมหาอุดนะโอเคมีพระธาตุ นะครับอันนี้เขียนว่าพระอุโบสถมหาอุดเข้าไปสุภาพสตรีห้ามเข้าเรา เขาไม่ให้สุภาพสตรีเข้านะครับ มีไฟปิ๊บปิ๊บปิ๊บยังไงก็ไม่รู้สัญญาณ อืม อันนี้เป็นพระที่เป็นพระอุโบสถที่เขาจะทำพิธีกรรมอะไรเขาเนาะอะไรขึ้นเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุเนาะนะโมพุทธายะ นะมะพะทะจัพพะกะสะ พุทธสังมิ มาทั้งทีก็ปลุก คาถามหาอุดเนาะเขาจะว่าอุดทังอัตโท นะโมพุทธายะอุดอุดอัดอัด นะครับมาปลุกเสกเครื่องรางของขลังในตัวเราทำไมนี้น้องก็ขอสักการะบูชา องค์พระปฏิมานะพระพุทธเจ้าในพระมหาอุโบสถ์อุดแห่งนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล อ่ะโอเคสาธุแล้ว อันนี้ไปข้างนอกต่อ เขามีพระ ใหม่ๆมาไว้อยู่นะมีหน้าต่างเล็กๆอยู่ ปิดอยู่สองช่อง นะแต่ว่ามาเก็บอะไรเต็มไปหมดเลย เครื่องอุปกรณ์ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆไม่น่าอยู่ในนี้ โบสถ์นี้ต้องเป็นโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์เลยเป็นโบสถ์มหาอุดแต่ปล่อย ขาดการดูแลนะฮะดูทีฮะ เอาอะไรมาเก็บไปหมดเลย ไม่เป็นไรมาแล้วอย่าติเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย ว่าต่อ นะครับวันนี้ก็พาทัวร์บุญ วัดต่างๆของจังหวัดน่านนะครับ อ่ามาดูต่อ เดี๋ยวค่อยมาดูวัตถุมงคล เนาะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อนก็ได้ อะไรหรือ นางพญาแช่แห้งเนื้อดิน มาดูวัตถุมงคล นะ โอ้โหมีวัดอะไรของอะไรมั่ง นี่ เป็นวัดท่านนี้อาจารย์ยักษ์ได้มาแล้วที่ไปพระธาตุเจดีย์ ได้มาเลี่ยมคออยู่เนาะ ไม่รู้เป็นพระอะไร อืม อืมเขามีวัตถุมงคลหลากหลาย มีมหามีปิดตาด้วย
อาจารย์ยักษ์โบสถ์มหาอุด
เข้าไปไหว้แล้ว อืม อืมผู้หญิงเข้าไม่ได้อืม อืม อันนี้มีพระเจดีย์พระธาตุ อันนี้พระกู่และเหรียญเก่าวัดพระธาตุแช่แห้ง นะแล้วก็มีนี่อีก อืมองค์พระนางพญา อืม อันนี้แหละพระพุทธ พระปางลีลาพุทธเจ้าเปิดโลก มันต้องสร้างในแนวเดียวกันเหมือนกับไอ้นี่เลยนะ พระพุทธอะไรนะ พระพุทธศตวรรษพุทธปางลีลายี่ห้าศตวรรษ โอ้โหสามพันสองพันห้า สามพันสองพันราคาเป็นพันหมดเลย เต็มเลย อ่าไป นู่นเขาอยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวก็ไปไหว้พระนอน อันนี้ไปดูพระธาตุตอนนี้กำลังบูรณะ นะครับบูรณะอยู่นะครับให้ชมเนาะ อืม ยกให้ตรงตรงกรุณาโปรดเกล้าให้ยกมือมาที่นี่แดดออกเลยยืนตรงนี้ สว่างให้เลย อืมเข้าตรงไหนอ่ะ เข้าทิศตะวันตก รอพวกนั้นเนี่ยเขาไปไหนยืนตรงนั้น อืม นะครับนี่ให้ดู วัดพระแช่แห้งทางนี้คือทิศตะวันตก สัญญาณผมมีหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นมีคนเข้ามาเลย <laughs> หรือว่ายังไง มันไม่ขึ้นให้ดู มีคนเข้ามาไหมเขาใช้อะไรแปะเนี่ยทองเหลืองเลย บูรณะยังไงอะทองคำเปลว
คำหน้าอยู่ข้างบน
ทองคำทอง นี่ไงแผ่นทองคำแท้ แผ่นละสี่สิบบาทที่ว่า
ทำทำ
ผมซื้อแผ่นละเก้าบาทเองนะ ผูกผ้าแพร ผูกดวง นี่ที่นี่เขาบอกว่า ปิดองค์พระราชแห่จำนวนหนึ่งล้านให้แผ่นแผ่นทำบุญแผ่นละสี่สิบกองบุญ สองร้อย ให้แผ่น นี่ยังว่าเอากำไร พอไปดูผมเคยจำที่วัดมหาธาตุเก้าบาทอย่างนี้ก็ไปทำบุญไปสองหมื่น ไปช่วยท่วัด
แผ่นทองีคำนี่ใช่ไหม
ใช่
บูรณะ
แต่ทองคำเปลวะมันจะแผ่นประมาณนี้ไม่ถึงสี่สิบบาท สิบบาทนี่แสดงว่าวัดเอา ไม่ได้สั่งทองอย่างเดียว เงินเข้าวัดด้วยอะไรนี่ อืมเอา ไปอะไรนะเขาก็ไม่รู้ไปอุดเอิดเลยเขามึง อืมอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวให้ดูแค่นี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้ว